เล่นได้อยู่เล่นได้ทุกตัวดีแล้วที่เขาป่วยแม็กเยอะ
สังเกตหลายทีมแล้วเขาดัก L เกือบทุกทีมเลยดัก L หมดเล่นลงแรงก็ดัก L
วันนี้ป้อมจะไม่แตกแน่นอนครับ
ก็อยากจะบอกให้น้องเขาเบาๆหน่อยครับเอาหน้าตาชนะผมอย่างเดียวก็พอแต่เกมผมขอชนะได้ป่ะ
เอาจริงพี่ตั้มพี่เอาหน้าตาไปเลยผมขอชนะครับพี่เดียกดมือถือเบานะพี่ระวังจอแตก
พี่ระวังจอแตกแต่น้องระวังป้อมแตกนะครับ
เกมแรกของอาวิส
ทั้งคู่นี่ออกแนวฟาร์มเหมือนกันนะครับผม
อาเมนเป็นคนที่มาปิดเกมให้กับฝั่งของทีม ไอ พี เอช ครับ
เอาละครับผมเกมที่สองแมตช์ที่หนึ่งนะครับผมแล้วอยู่ใช้รวบไปแล้วด้วยครับโอ้โหโดนเอ็กคาร์เรอร์ปาดเข้าไปครับเกือบตายครับผมและแต้มแรกครับผมของดูมันดีมาแล้วครับผม
โอ้โห
นอนต่อ
คือมิตรภาพครับ
ครับผมนะเพราะว่ามิตรภาพเนี่ยจะติดยาวแต่ลำตะคองใช่ใช่ก็ไม่ถึงสระบุรีแต่หายใจไม่ออกถนนแล้วแล้วแล้วหายใจลำบากที่เทศกาลเนี่ยติดยาวเลยอะไรของคุณเนี่ย
ดูมันดินะครับผมเบาได้เบาไอ้น้องไม่ต้องชนะผมบอกเลยว่า
ถ้าเขาได้ศึกษาการเล่นของทีมผมตั้งแต่แมตช์แรกถึงแมตช์ที่สามนะฮะผมจะพูดเลยว่าวันนี้
เขาก็จะเห็นสิ่งที่เขาเห็นนั่นแหละถูกแล้วไม่ได้มีอะไร
เดี๋ยวเราเตรียมเข้าไปเจอกันในเกมเกมที่ห้านาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกครับผม
จับมากลายเป็นว่าตอนนี้ Happy Celebrity ครับได้เปรียบกว่าครับดูมันดิกำลังเก็บแต้มแรกและการันตีหนึ่งคะแนนแน่นอนเลยครับดูมันดิ
ครับนี่คือเกมที่สองครับผม
ทีมดูมันดิมีโอกาสมากมายและเวลาที่ยาวนานและนี่เป็นครั้งแรกของดูมันดิที่ได้สามแต้มเต็ม
โอ้